ม่วนหมานฟิล์ม เต็มใจนำเสนอ คบเด็ก จับปู ตอนที่หนึ่ง
สวัสดีครับวันนี้ลูกๆจะไปไหนกันครับหันมาหน่อยครับ
ไปยกแล้วปูครับ
ยกแล้วปูนะครับเป็นพาน พาน
ไม่ลื่นด้วย
พานพลอยกับพาน โอ๊ตนะครับโอ้โหเจอขี้เลนกันแล้วครับตายละงานนี้ แล้วคุณเล็กจะเหลือแล้วเนี่ย โอ้โหมันต้องอย่างนี้เลยโอ้โหสไลด์ด้วยนะครับ โอ้โห โอ้โห
จับปูด้วยมือเปล่า
อ่าฮ่า ใช่แล้วเรากำลังอยู่บริเวณป่าชายเลนนะครับเด็กสองคนนี้เป็นพรานล่าปูเขากำลังจะพาเราไปจับปู
อันนี้เป็นตอนบรรยากาศน้ำลงนะครับยามเย็น
นี่จับปูมือเปล่าครับ
ได้ปูจริงๆเหรอครับ ปูอะไรก็ไม่รู้ครับ
กลัวจับไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้ตัวมันเล็กเกินไป
จับปูครับ
ไปไปไปรีบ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 ไปเร็ว
ไป ไปไปแล้วน้ำขึ้นน้ำเขียวมันเหมือนน้ำน้ำขึ้น
แล้วจะกลับมาได้ไหมเนี่ย
ได้
ตอนนี้เราต้องเดินลุยน้ำนะครับเพื่อจะไป เอารอบปูนะครับแล้วปูขึ้นดูว่าปูมันจะติดแล้วหรือเปล่านะครับ ใช่ไหมเราจะต้องเข้าไปซอกนี่เหรอครับ ไปดูกันดีกว่าว่าจะได้ปูกันหรือเปล่านะครับ
เรากำลังหาปูที่ป่าชายเลนนะครับอยู่คลองบางม่วงหมู่บ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับเราต้องเข้าไปตามซอกป่าชายเลนนี้นะครับ
ต้องเข้าไปในซอกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นป่าโกงกางแล้วนะครับ ข้างในนี้ก็เป็นที่วางดักปูของพวกเขา
ทำอะไรอะครับ
อืม
เดี๋ยว
ระหว่างทางที่เราเดินไปนะครับก็มีปลาตีนนะครับสัตว์ตัวน้อยประจำป่าชายเลน
นี่ปลาตีนมีขากระดึบกระดึบได้ด้วยนะครับไปนู่นแล้ว ครับตอนนี้เรากำลังเดินในบริเวณที่เป็นป่า
คือแล้วตาแรก
ชายเลน นี่พวกเราพวกเรามาโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่มาอย่างนี้ไม่กลัวเหรอลูก
ไม่กลัว
อ้าวไม่กลัวเจองูเจออะไรกัดเหรอ
ไม่กลัวงูก็ทุบนะครับ
โอ้
ถ้าเราอยู่เฉยๆเขาก็ไม่ทำ
โอ้อย่างนั้นเลยนะ เนี่ยเดินลุยลุยกันไป เละเทะกันไป โอ้โห ไม่ใช่ว่าธรรมดาเลยนะครับมันอาจจะลื่นมากเลยก็ได้ นั่นแหละเด็ก คนไม่เป็นไงเดินกันลำบากแล้วครับ แล้วเอาอะไรเป็นเหยื่อนะครับพวกเราอะไรเป็นเหยื่อมันอ่ะ
เออ
ปลาสดๆนี่เหรอ
เยอะๆอยู่ข้างบนเมื่อกี้เราเปิดให้ดู ไม่รู้นี่ไหมเราไปดู
นี่ครับรอบปูนี่ แล้วก็มีปูด้วยนี่ขังถูกขังอยู่แล้วนั่น แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ
เขาเรียกมันว่าปูหมวกครับ
อืม โอ้โหพวกเรานี่กับป่าชายเลนนี่เป็นเรื่องธรรมดาเลยใช่ไหม
จะมีนะครับ
โอ้โหดูสิ
มีแต่ใบไม้
ใบไม้รอบปูนั้นนะครับ นั่น น้องพลอยของเราไปเอาแล้วนะครับสาวน้อยทาซาน
ดูไป
เอาเรามาเจอต้นอะไรนี่มันแหลมเปียบเลยเนี่ย
ต้นน้ำหมอครับ
เรียกว่าอะไรนะครับ
ต้นน้ำหมอ
ฮะ
น้ำหมอ
หนามหมอนะครับ
รักษาได้
ต้นหนามหมอ
แต่ลูกจะไม่ได้รักษาโรคอะไร
แต่ว่าชื่อทางการมันคือ ต้น เหงือกปลาหมอนะครับ เนี่ยเป็นน้ำหนามอยากอยากอยากน่าดูเลย
หน้าทิ่มเลยครับแต่ไอเนี่ยเขาเขาใช้
ใช่
เขาใช้รักษาแต่ลูกจะไม่ได้เขาใช้รักษาโรคอะไร
ใช่
ไปกัน
อ่าวันนี้พี่โอ๊ตเราจะมาปล่อยปูนะครับเพราะว่าปูตัวนี้
ใจดีเกินครับ
ตัวนี้มันตัวเล็กเกินไป ปล่อยปูเป็นอิสระแล
ดูมาดูการเดินของมันนะครับ
้ว
เดินนั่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 น
นั่นมันสู้ครับ แต่ตัวมันเล็กเกินไปใช่ไหมครับปล่อยมันเป็นอิสระเลยอ่ะ
มันกินได้แต่
นี่เราจะเอากลับไปไหนเนี่ย
ไปบ้านไปบ้าน
ไปเพราะอะไรอะครับเอาไปใส่เหยื่ออย่างเงี้ยเหรอแล้วมาปักใหม่
ไม่ค่อยปักเสาร์อาทิตย์
เย้ พี่นี่ครับพานพานสองคนนี้สุดยอดมากเลยนะครับเขาชื่ออะไรบ้างครับ
ชุดครับคอยครับ
กับอ๋อโอเคครับสุดยอดเลยไปออกเดินทางดีกว่า
ไป
ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะเป็นป่าชายเลนเลนเละเทะเละเทะหน่อยนะครับโอ้โห
นี่คือหน้าตาของรอบปัก
มันต้อง adventure กันอย่างนี้ถึงจะมัน
ต้องเดินไม่ไม่ต้องอะไร
เฮ้ย โอ๊ยเดี๋ยว เกือบพัดนะครับโอ้พานยังพลาดได้ แล้วผู้เล็กจะเหลือแล้วนี่ นี่เลยครับ
เดี๋ยวไปมา
ปลาตีนนะครับที่เห็นอยู่นะครับ
พอแล้วครับคุณเล็กเดี๋ยว
สุดยอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวลูกไปอาบน้ำต่อครับ
อ๋ออ๋ออ๋อไปหมดแล้วนี่ทำให้เรา เลื่อนเป็นแรปเปอร์เลยรองเท้าชั้นดีอ่ะบอกมือบ๊ายบายกันหน่อยนะ บ๊ายบายแล้วเราอยู่ปออะไรกันเนี่ยตอนเนี้ย พวกเราอยู่ปออะไรกันครับเนี่ย
ปอตีว่า
ปสี่กับปห้านะครับหาเงินกันแล้วนะครับโดยการมาหาปูเอาปูไป
ขาย ก็นับว่าเก่งมากเลยนะครับสำหรับเด็กวัยนี้ทำมาหากินช่วยพ่อแม่ โดยอาศัยธรรมชาติและป่าชายเลนเนี่ยครับใกล้ๆบ้าน
เอาเราเดินลุยน้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่จะพากันกลับไป
ตอนนี้พานร้อนเลยนะครับ
พี่โอ๊ตก็ ลงน้ำไปแล้วเรียบร้อย
แค่น้ำ มันร้อน
ร้อนนะครับเอาละครับ เฮ้ยพานด เราเจอไข่ นี่ นี่มันไข่นะเนี่ย
โอ้โห ไข่นก
ไข่นก
ไม่ไข่หมาไข่หมา
ไข่นกโดยหมานะครับมาไข่ไว้นะครับเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้โอ้โห สงสัยพวกนี้แน่เลยที่มันมาวางไข่ตะกี้ถูกต้องไหม
ไม่ใจมากันสองสี่สี่ตัวไม่เป็นไร
เออ เออโอ้โหเป็นเจ้าถิ่นแถวนี้นะครับ
ไอ้ ไอ้ตัวกันเดียว
สบายดีไหมครับ ไปแล้วโอ้โห
โอ้โหเพชร มันเพชรต้มแท้
อ้าวลูกทำอะไรเนี่ย หาอะไรกินอยู่แล้วลูก
กินข้าว
อืม
ไปไป
และแล้ววันนี้พานโอ๊ตและพานพลอยเขาก็พาผมไปจับปูแต่ก็ไม่ได้ปูอย่างที่ใจนึกนะครับหลายวันต่อมาผมจึงไปอีกครั้งหนึ่ง
นี่อย่าเพิ่งไปดิพระเอกไหนดูแฟชั่นยุคใหม่กับถุงเท้า
โอ้โหไม่ใช่
ไอ้ยาถุงเท้านี่ เหมือนนิ้วตีนเลย เอาไปนู่นละ เดินหนีไปเลย
สวัสดีครับในครั้งที่แล้วเราได้มีโอกาส
ไปแล้วครับตอนนี้
ไป จับปูเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราไปเท้าเปล่าเลยไปแต่คราวนี้
คณะเดินทาง จะไปจับ
พิเศษหน่อยเราเอาเรือคายักลำหนึ่งไปด้วยกันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับคุณครูนาด้วยว้าววันนี้ท่าทางจะสนุกแน่ๆเลยเพราะว่ามีเครื่องทุ่นแรงอย่างเรือคายักแล้วไปกันเลยดีกว่าครับ
ปูกัน เรากำลังล่องไประดับน้ำขนาดนี้
ระหว่างนั้นพรานตัวน้อยก็โชว์ทักษะการดำน้ำอย่างเชี่ยวชาญ
ครับพรานโอ๊ตของเราโอ๊ตอยู่ปออะไรครับนี่
ปสี่ครับ
โรงเรียนอะไรครับ
บ้านน้ำเค็มครับ
อ๋อโรงเรียนนี้มีชื่อเสียงนะครับ ชื่อเสียงไหม โด่งดังมาก ดังแค่ไหนครับพี่โอ๊ต
ดังขนาดร้อยเปอร์เซ็นต์
ดังไหนต้องดังแค่ไหนดังดังทำดังเนี่ยครับ เออ ดังจริงๆโรงเรียนนี้ดังจริงๆนี่คือเส้นทางที่เรากำลังจะเดินทางไปนะครับนี่มาทางนี้เลยนะครับ เข้าไปในรูนี้เลยนี่ ดูซิว่าจะเป็นยังไง
ถึงตรงนี้ น้ำลึก น้ำลึกเต็มคอเลย ก็ครูอันบอกหามเอาชูชีพทำไมไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละครับ
ปากิน
ลูกชาวเลเรากลัวน้ำลึก
มาแล้ว ปากิน ปากินขึ้นมาได้แล้ว น้ำลึกจริงๆ
น้ำไปนะ
มาดูที่ว่าจะพากันขึ้นเรือได้ไหมขึ้นได้ไหม ไม่เอา ไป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 จับดัง รอดแล้ว
บายเลยครับพรานของเราตอนนี้มาดูพรานพลอยกันดีกว่าพรานพลอยทำอะไรครับเนี่ย
จะทำอะไรนะครับจุกเบียร์
จุบเหยื่อ โอ้โหเหยื่อนี่มันเป็นปลาผสมอะไรเนี่ย
ผสมเกลือ
ปลาผสมเกลือ กินมันเหมือนกับปลาร้าเลยนะครับ
ปลาร้า
เน่ากลิ่นเหม็นได้ที่เลยเพื่ออะไรครับเนี่ย
ให้เรียกกินปู
ปูจะได้
กินแล้วก็มากิน
หอมชื่นใจและตามมากินใช่ไหมโอ้สุดยอดเลย นี่คือโฉมหน้าของพรานพลอย ผู้
ชมหน้าของพานรถกำลังนอน
ผู้ที่ปูกลัวนี่และนี่คือสิ่งที่ เป็นเหยื่อปูนะครับ ถุงนี้เขาเรียกว่าถุงอะไรครับลูก
หอยอ่ะ
ถุงห่อเหยื่อดูที่มีแมงวันมาเชยชมแล้วเรียบร้อยเพราะว่ากลิ่นมัน รุนแรงเหลือเกิน
หอมเกิน ผมขออย่างนึงนะคุณเล็กนะเอาถุงสีแดงๆออกก่อน
กลิ่นมันกลิ่นมันรุนแรงเหลือเกินเนี่ยโอ้โหกลิ่นมันได้ที่เลยเนี่ย
โอ๊ยไม่ต้อง เดี๋ยวพานอุดกับพานพลอยจะพายเรือเล่น
ขนาดนั้นเลยนะเออเอา
ไปตกปู
แล้วลองมาดู ครัวนาครับทำอะไรครับในครัวนา
กินก๋วยเตี๋ยวครับ
กินก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เหรอครับโอ้นี่มันวิถีชาวบ้านจริงนะเนี่ย กับท่ามกลางป่าชายเลนสุดยอดเลยนะครับนี่คือบรรยากาศป่าชายเลน
อร่อยแน่นอนครับ กินทีละนิดทีละหน่อย อร่อยอิ่มแต่
ที่เราจะต้องเข้าไปในนี้นะครับซึ่ง
จะต้องทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน
อันนี้เป็นซากเรือนี่นะ
จับเรือ
เรืออะไรเนี่ย
เรือโอทง
สมัยสึนามิเหรอครับ โอ้โหนี่มันเป็นสิบกว่าปีนะครับ
ทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะครับก่อนจะเข้าไป
สุดยอดเลย
เดี๋ยวได้อยู่ไหนอะคะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ป่าชายเลนบ้านน้ำเค็มนะครับโอ้โห
มาทำอะไรอะคะ
มันมากเลย ฮะ
มาทำอะไรที่นี่คะ
มาดักปูเอาแล้วมาดักปูครับกับพรานโอ๊ตและพรานพลอย โอ๊ตลบ เอาแล้วครับ ตีวงแล้วครับ
ไหมตอนนี้กำลังจะทำอะไรคะปักปูควรลงไหม ปักปูอ่ะให้พี่พลอยตามไปดูสิว่าจะไปปักตรงไหน นี่เลยวิธีการปักปู อืม แล้วก็หักใบไม้ทำเครื่องหมายไว้ เพื่อจะได้ให้จำได้ใช่ไหมคะ นี่เลย
โอ้ยเราไปบายกันนะ
โอเค
วิธีการปักก็ต้องหาที่ก่อนนะเดี๋ยวนี้นะ ข้างๆก็ได้นี่ข้างๆอ่ะปักนี้ แล้วก็ตั้งลงไปหาที่ตั้งมัน
ปักอย่างเดียวรอน้ำขึ้น
แล้วก็ กดมันลงไปให้ถึงดินอย่างนี้แล้วก็รอมันน้ำขึ้น
แล้วปูมันจะเข้าตรงไหนครับปูมันจะเข้าตรงไหนครับเนี่ย
เข้าทางรูนี้ครับผม นี่
เอาไปใกล้ๆเลยครับ
เข้า
ปูจะเข้าตรงไหนลูก
เข้าตรงนี้มันจะเดินขึ้นมาเข้าทางนี้นะมันมีช่องอยู่
อ่า เดินเข้าไปหาเหยื่อ
แล้วก็มันจะมากินเหยื่อตรงนี้
โอเค แล้วก็ติดเลยใช่ไหม
ใช่เลยมันจะออกไม่ได้
โอเค
เราใช้เวลาในการปักแร้วดักปูนะครับ ตามจุดต่างๆ กระจายไปทั่ว และที่สำคัญคือต้องทำสัญลักษณ์ให้เราจำได้ด้วยนะครับ ในขณะที่พรานตัวน้อยพรานโอ๊ตเนี่ยเขาก็คอยสอนวิธีการในการดักจับปู แล้วก็พายไปในจุดต่างๆ ที่จะวางปูได้
อ่าพี่โอ๊ตมาถึงจุดหมายแล้วครับ ดูที่เขาจะทำไงต่อนะครับ นี่
เข้าตรงนี้ครับเข้าตรงนี้
มันจะมีรูนะครับมีรูเข้าตรงนี้ไหนโชว์กันครับโชว์กันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับ มีรูเข้าตรงนี้นะครับเข้าตรงนี้นี่แล้วเข้าไปแล้วออกไม่ได้
ออกไม่ได้
ใช่เพราะมันตั้งใจจะไปกินปลา
มันตั้งใจจะหาทางออกแต่มันก็ออกไม่ได้
แล้วพี่โอ๊ตจะปักปูแล้วนะครับตอนนี้ ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นเราก็รีบปักปูก่อน เอาฮึบ ดูซิจะได้หรือเปล่าอึ๊บ ดูซิว่าเขาจะไปไหนกันนะครับ พี่โอ๊ต หาวิธีการปักนะครับ นี่ด้วยความชำนาญมากนี่ปักลงไปแล้ว ปูจ๋าเข้ามาที่เหยื่อเลยนะจ๊ะ
กระบี้เหยื่อได้เต็มเต็มที่
อืม
ไม่ว่ากัน
อันนี้เป็นซากเรือตั้งแต่สมัยสึนามิแล้วใช่ไหมครับพี่โอ๊ต
ใช่แล้วครับ
โอเคเลยเนี่ย นี่
ไปแล้วมาละ
โอ้ย โอ้โหทำอะไรกันครับเนี่ย ดูซิขึ้นไปบนต้นไม้ยังกับลิงเลยนี่คือลิงนะครับ
ลิงสองตัว
ลิงป่าโกงกางสองตัวโอ้ สวยงามมากเลยสุดยอดเลย
ลิงตรงกลาง ไม่ใช่ลิงธรรมดา
ใช่ครับ เป็นไงครับพี่โอ๊ตมันมากไหมครับ
มันมากเลยครับ
ในที่สุดเราก็ได้วางแล้วปูในเย็นวันนี้เรียบร้อยแล้ว เอาละพรุ่งนี้เรามาดูกันจะได้ปูสักกี่ตัวโปรดติดตามตอนต่อไป
การสองคนนี้สุดยอดเลยนะครับ สำเร็จหรือไม่ นี่มันยัง อ้าว มีตัวอะไรเข้ามาติดเข้ามา โอ้ นี่มันหอยอะไรเนี่ย ใหญ่แค่
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ หากถูกใจกด Subscribe กดติดตาม หรือเขียนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ ขอบคุณครับ